ภูมิใจเสนอ คิดเลขหรรษา สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันอีกแล้วกับรายการคิดเลขหรรษากับพี่น้อยหนาแสนสวยนะคะ วันนี้พี่น้อยหนาจะมาสอนเรื่องการบวกเลข โดยใช้สัตว์เป็นสัญลักษณ์แทนตัวเลข และการนับเลข1-10 เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มีเต่า2ตัวบวกกับเต่าอีก2ตัวเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 เท่ากับ4ตัวนะคะ มีกระต่าย3ตัวบวกกับกระต่ายอีก4ตัวเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 เท่ากับ7ตัวนะคะ มีกระรอก5ตัวบวกกับกระรอกอีก4ตัวเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เท่ากับ9ตัวนะคะ มีผีเสื้อ5ตัวบวกกับผีเสื้ออีก5ตัวเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เท่ากับ10ตัวนะคะ มีลิง3ตัวบวกกับลิงอีก3ตัวเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 เท่ากับ6ตัวนะคะ การบวกเลขของพี่น้อยหนาก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปพี่น้อยหนาก็จะสอนน้องๆนับเลข 1-10 เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ที่พี่น้อยหนาเลือกสอนน้องๆเป็นภาษาอังกฤษก็เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล แล้วก็มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันอย่างมาก เพราะน้องๆจะได้นำไปใช้อย่างแน่นอน เรามาเริ่มนับเลขกันเลยนะคะ 1 อ่านว่า one 2 อ่านว่า two 3 อ่านว่า three 4 อ่านว่า four 5 อ่านว่า five 6 อ่านว่า six 7 อ่านว่า seven 8 อ่านว่า eight 9 อ่านว่า nine 10 อ่านว่า ten เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามานับเลขเป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันกับพี่น้อยหนาเลยค่ะ One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 ก็จบลงไปแล้วนะคะ การบวกเลขและการนับเลขเป็นภาษาอังกฤษของพี่น้อยนาสำหรับรายการคิดเลขหรรษาของพี่น้อยนาก็ได้หมดเวลาแล้ว เอาไว้พบกับพี่น้อยนาในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย